สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรทุกท่าน วันนี้บ่าวมิตรมาอัปเดตนักท่องเที่ยวนะฮะ อยู่ที่สะพานตากสินนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่านะครับผมก็จะมีเรือดินเนอร์นะครับผมวิ่ง สวนขึ้นลงนะครับผม สวนลงไปก็จะไปรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ เอเชียทิกครับ ที่ขึ้นไปก็จะไปรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าทางรถยนต์แล้วก็ทางรถไฟฟ้า บี ที เอส สนามกีฬา บางหว้าครับ ปาด เรือลำนี้เปิดไฟสวยงาม โทรศัพท์บ่าวมิตรนะครับผมกล้องบ่าวมิตรอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับผมก็ ขอ กราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือไวออคริสนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับผมก็จะไม่เห็นนะครับจะเห็น อ่าเรือรถไฟฟ้านะครับผมวิ่ง สวนกันไปมาครับ จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับวิ่งออกกำลังกายตรงตรงที่สะพานครับ อ๋อจะบอก เห็นเปิดไฟแบบนี้เห็นวิวนะครับผมสวยงามโอ้โห ข้างหน้าก็จะเป็นห้างไอคอนสยามนะผมเห็นเปิดน้ำพุนะครับ สูงมากๆครับผม สูงมากแล้วก็นะความความยาวสี่ร้อยกว่าเมตร เป็นน้ำพุที่ ยาวที่สุดใน อ่าเอเชียนะครับผม สวยงามจริงๆครับนี่คือเมืองไทยเมืองแห่งศรีวิไล สวยงามในยามค่ำคืนนะครับอาจจะนะครับผมกล้องมาเม็ดอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเพราะว่าบาเม็ด ยังไม่มีงบนะครับผมจะซื้อกล้องใหม่ ก็จะเห็นอ่าริม สองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะสวยงามนะครับเห็นเรือฟ อ่าเรือนะครับผมเรือเดนเนอร์ว่าจะเป็นเรือข้ามฟากนะผมก็จะเปิดไฟสวยงามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้โหเปิดไฟสวยงามสว่างไสว นี่แหละคือเมืองไทยเมืองแห่งศรีวิไล เมืองที่ไม่มีวันหลับไหล มีนักท่องเที่ยวครับชาวต่างชาติเที่ยว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโอ้โห ฝั่งนี้ก็จะมีรถไฟฟ้านะครับผมรถไฟฟ้าจอดนะ รอขบวนครับผมขบวนลำนั้นนะขบวน นั้นก็เข้าเทียบ ชานชาลานะครับ เรือลำนี้ก็มาแล้วท่านผู้ชม สำหรับเรือลำนี้ก็จะไปรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ท่าเรือเอเชียทิกนะครับ ไปแล้วรถไฟฟ้า บี ที เอส มุ่งหน้าไปที่สนามกีฬานะครับเดินทางก็สะดวกสบายมีต้อง จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มีนักท่องเที่ยวยืนเต็มอยู่ในรถนะครับผม ยืนเต็มเลยนะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ สวยงามตะการตาจริงๆ ปาโถฮะ อ่าเรือนะผมจะเห็นเรือเปิดไฟสวยงาม นานแล้วครับนานแล้วที่บ่าวมิตรไม่ได้มาอัปเดตนะครับนานแล้วนะครับวันนี้ก็บ่าวมิตรมีโอกาสนะครับมาอัปเดตนักท่องเที่ยวครับ นี่ก็จะมีครับผม ชาวฝรั่งครับผม มาเที่ยวไทยเอามาถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้ ใครเห็นก็อดใจไม่ไหวครับ มุมนี้สวยงามจริงๆนะครับ ข้างหลังก็จะเห็นห้างไอคอนสยาม แล้วก็เห็น อ่าไฟแสงสีสวยงามครับ สวยงามตระการตาครับข้างหลังสวยงามจริงๆครับ